สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมาลุยกันต่อเลยค่ะมื้อนี้จะเฉิมกับพาพี่น้องหลงทามเนาะค่ะหลังจากเก็บเห็ดมาแล้วก็สิพาพี่น้องเข้าป่าหน่อไม้ก่อนค่ะพอดีมาไอ้ทงพี่เนาะเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
มาโคกค่ะมาพี่น้องหน่อไม้กระซะค่ะเกิดว่าเถอะ โอ้นี่เกิดอยู่พี่น้องอืมโชคดีจังเนี่ย ฝนตกแล้วค่ะออกมาสวยแน่ยังยันยังยันมาทันผู้สวยเนาะ
ขึ้นมาอีกแล้วครับ
ฝนมันตกมากับมาเมื่อไรค่ะ เออ นี่ อืม การไทยทำน้องใหม่กับซ่านี่ค่อนข้างที่จะยากเพราะน้องใหม่อัน
ไปไป
ไฟปลานะค่ะ
นี่ครับ
ที่เธอมาทายอยู่นี่ก็ได้เถอะนอนไหนกันมาเนี่ย
นอนครับพี่
นอนใหญ่อยู่ไหนกันนะค่ะตั้งทะโลอยู่ อืมเปียกเลยเนี่ยพื้นมือเนี่ย พื้นเปียกเลยนะเออ เปียกกับสู่คือเก้า เดี๋ยวทายตะก้นจะเสริมไรเดอร์ไหนเหมือนกัน
ป่าพ่นอยู่ใน
พี่น้องคนว่า ยันไหนเหมือนกัน
นี่ไอ้นอนหนึ่ง
หนึ่งนอค่ะพี่นอใหญ่อยู่พี่ถมไปน้ำกัน นอละถมกันเลยปิดเปิดไป บ่ได้นั่น โอ้งามนี่นอนี่
นอนงามอยู่นอน
อืม อืม มันไม่เกิดเร็วอยู่ตัวเนี่ย มันมาเอาไปเมื่อวันก่อนเนี่ยค่ะ เป็นอย่างเราคือรู้ติค่ะเบิ้งห้อยเอาเด้อพี่น้อง ผสมกับในงูดำนี่สิเบิ้งห้อยเอา ว่าเพิ่นมาเอามือใด ว่าคันคันเพิ่นมาเอาแล้วเขาก็ออกมาเถอะเนาะ
แม่นครับมันจะไม่เสียเวลา
มาเขาต่อค่ะ แต่ว่ามือนี้เพิ่น โอ้มึงดูเถอะ น้องกูน่ะ น่ะ
พี่น้องครับไปพี่น้อง
ไปค่ะมานละมานละ คิดว่าฉันคืนเอานี่
แหนงแหนงงาม อืม ปุ่นไปครับ นี่ เสียงหน่อยเถอะ
เก็บเอาแหนงค่ะพี่น้อง พอได้ตื้มกันต่อค่ะเด้ อืม
มองพร้อม
โอ้ยปลาถุงมือจะขอ ใส่ประจำ น้องดอก ขอพ่องานกับว่า
ขอมางามขอถึง
จะนอน
งอเพิ่น
ไปค่ะ
ไปครับ กว้าวนี่หนึ่ง
ขอเอาเด้อค่ะไม่ขอเขาของเฮ็ดไว้หลักก็ว่าหมาเนาะเขาก็ได้คืน คืนเขา
สอง
ไปเด้
ตกแล้ว
ลงไว้ได้ อืมเดี๋ยวติดนอข้างในคุณนี่ หามนี่ นอมงาม จังได้ค่อยเสียวได้หรอ ไม่ก่อเขานะยังใส่นอคุณน่ะโอ้นอนนั่นคือไง เนาะ
เดี๋ยวปะ น้อยใหญ่ไปเหรอ อืมหักแล้วครับ
ผลกับหนังกัน อืม เอา ไป ก็ยังลงมาอีก
อืม
อืม งามงาม
เป็นแล้วไป
เต็มเลย จะว่าจะเอาขึ้นได้ปะ ในประดิษฐ์ในหมูดำมันประดิษฐ์อันไม่ให้อืม สูงเลยป่ะเนี่ยเธอ
ได้
เห็นดู เสร็จละ เดี๋ยวค่ะ
อืมขาดถึง
ไม่ได้หลายต้นน้ำมันเป็นแหนงเนาะ ก่อนนี่ต้องเป็นค่ะ ก็ค่อยออกที่นอกเกาะไปอยู่พี่ดิ มันออกอยู่ไหนคุณอ่ะ น่ะ
ไป ปะ โอ้ได้ครับนี่
ถือว่าผ่านอยู่
ได้ปะ
ไม่ประดิษฐ์ ไม่ประดิษฐ์เธอถือว่าผ่านอยู่ ใช่ป่ะ ที่ได้ตักน้ำแค่นั้น
ของแท้เนาะ
เอา นอไปใส่
พี่งามๆนี่เนาะ
หลายหลายเด้อพี่น้องแต่ว่าพื้นที่สูงขึ้นไปแล้วเด็กค่ะ
ไปครับ
เจ้าล่ะสอง
นี่พี่น้อง
น้อง ได้เยอะค่ะ เขาก็มาเลี้ยมเอา ไอ้ นอเป็นสูง ดอนนี้ก็เป็นดอนแหนงเนาะค่ะ แต่ว่าตอนเสริมก็อยากมามีมีนอใหญ่อยู่ ทำไมแหนง ต้มแสบอยู่ดอกค่ะ ลูกค้าให้ถามหาอยู่มันก็ซื้อน้ำบ้าวเบี้ยวอยู่เด้เนาะเธอเนาะ แต่บ้าน เพิ่นก็ถามหาบางคนเพิ่นก็บ้าวเบี้ยวเพิ่นก็ไปได้ซ้ำที่เพิ่นได้หันเพิ่นก็บ่ได้หลาย ไปบ่ฮอดใส่ก็หมดแล้ว
อืมหลายเนาะ
อืม อืม อันนี้เอาบ่ได้เด้อค่ะมันแก่พี่น้อง ไอ้ป้องยาวๆเนี่ยเพราะว่าซึ่งนี่เป็นแหนงค่ะไปค่ะ
ก็เกิด
อืมจะเกิดเนาะ นอก่อนยังไงสิสิออกกันตาเตาก่อนเด้ที่แหลม งามใดคนละสองนอกกัน อืม ว่าเป็นออกจากตอนนี้ แต่ว่ามันปาดไปไหนเนี่ย ขาเหนียว อืม นอปาดเอานอในหันกัน
เนาะ
อืม อืมนอทั้งนั้นอีกก่อนนอนึง
อืมใน อืม
อ๋อ
งาม
ค่ะ
ครับ งามพี่น้อง
คือฝนมันก็ออกทำไม
อืมหอม ออกไปครับ โอ้
มันก็ออกขาวจ้วงงามเสีย ต้มหวานช่วยๆ ค่ะ
นอนงามอยู่เนาะ
ปาดเอาหน่อย นะ ปาดเลย ไปต้มตื้มกัน บ่สั่นเพิ่นก็บ่ใหญ่ อยากเถื่อ อยากเถื่อใหญ่กันนะนะ
ไป อืมนอนงามเลย อืม
ค่ะ อืม
อืมขาวจั่วไป
ค่ะ อืม เออ เพิ่นออกไหมตัว ปาดเอาเนี่ย เอาปาดเต้าเพิ่นสิซ้ำนี่ล่ะค่ะ
ไป
ดีเนาะ
ดีเนาะ อยู่ไหนครับ
อืม หัวตะออกคักแน่ที่พี่น้องก็เบิ่งดีๆว่าเห็นคักแน่เลยล่ะ นะ นะ
โอ้งาม
ทางนี้เนาะ ว่านายเพิ่นมาทางนี้แล้วพี่น้อง
มานี่นี่
กลกันนะคะ
อืม โอ้งามอยู่เนาะ
เออ
ขอชั่วหน่อย
เพิ่นออกมาอีก
อืม
อืม อืม เออ เอ้ยมือกับมือ
วะ
อืม ยังปาดที่ไหน
อยู่ไหนเดี๋ยวปาดมาพี่น้องนี่พี่น้อง
อืม ดูพี่น้อง
ขาวจั่ว
มันจะออกอีหลีนะเห็นซ้ำเนี่ยค่ะคุณหางามปะ
ไปครับเนี่ยใครจะเห็นพี่น้อง
ก่อกระสะใหญ่ค่ะพี่น้อง กระสะใหญ่เพิ่นออกยากแต่ว่าคันออกนอนึงล่ะมันงามเนาะเธอเนาะ งามงาม
เห็นได้ไปที่กี้พี่น้อง
อืม ไปตะกี้เพราะว่าหัวจะได้กินน้ำฝนด้วย อืม อืม
อืม
อืม น้องดินค่ะ
ไปครับปกไว้ ขาวๆเลย
ขาวจั่วเลย มันจะออกได้พี่น้อง มันก็สิได้กินน้ำฝนเนาะ เดี๋ยวน้อยเนี่ย คันดินเพิ่นซุ่มอยู่ทีแล้วค่ะเพิ่นก็ออกทุกมือเพิ่นละมัน อืม อืม
อืม
อืมงามบ่ค่ะพุ่นน่ะ
ครับ
ปิดไปน้ำค่ะ เคลียร์ไปกับเมียนเราเด้พี่น้องนี่
นี่
มันเคลียร์แล้วค่ะแค่ได้กินนอแซ่บ เคลียร์เอาแต่ว่าบ่ต้อง นั่นเอาเห็นดินบนพื้นแล้วก็ค่อยเคลียร์
ไม่ต้องขุด
นอนอีกก่อนค่ะ นี่หนึ่งค่ะ นี่ ดินมันพูน มันพูนนี่ สอง
ปลูกไว้ครับไป
อืมกันได้ค่ะเนี่ย
แม่นมัน แม่น
โอ้ยอย่างงามเนี่ย เนี่ยมันน้ำใหม่
รุ่นนี้เคลียร์
นี่นั่งดิน นั่งดินอีหลี อ๋อ มันจะนอนนั่งดินคักมือ นี่ ดูนะ รุ่นขาวจั่ว
ปุ่น
รุ่นมดดินอยู่พี่น้องปุ่นนะ เห็นว่าเห็นเด็ดน้อง มันจะดินแตกพะเยาะพะแยะขึ้นมา มันจะเอากระเสียดาย มันนอเสียด ถ้าว่าพันใหญ่แท้ๆมันก็ซ้ำนี่ดอกครับว่าพันน้องสิ ค่ะ
นี่
ไปหอดใส่เนาะ โอ้งามอยู่ที่โน่นนี่ อืม
ตัดเลยครับ ได้เคลียร์พี่น้องในดิน
เป็นไม่ดินค่ะ อืม อืม อืม
อืมดี
โอ้
พี่น้อง
พี่น้องเบิ้งแน่เถอะไปมาเบิ้งอีก
นี่พี่น้อง
นี่ค่ะผลมือเดียวพี่น้องได้ผลเลยถ้านอนนั่งดินงาม
ครับนี่อีกหน่อยนึงมันน่ะชมพูน่ะ
นี่
นี่
แบบนี้มืดค่ะเพราะว่าเป็นหัวจะแตกออกมา ก็น้องเบามือนี่ก็ไปได้กินนอแสบ
อืมไปนอนนั่งดินเขา
เอาลูกค่ะอันน่ะสมมาเมียนอีกด้วยนะเบิ่งลองเบิ่งกัน
ไปพี่น้อง
นะ
โอ้หนุนเต็มหนุนงามมันนี่
มันก็เลาะอยู่หน่อยๆต้องสังเกตดีๆสังเกตต้นไผ่ก่อนค่ะอันดับแรกเบื้องต้นอันนี้ก็มันก่อนนะค่ะดอกอะไรมันยังไหนนออยู่ได้เขาก็สังเกตเบิ่งเลย
เห็นบ่พี่น้องครับ
เนี่ยพี่น้องสมมาน้ำไม้คักๆเนี่ยค่ะ นานเห็นแล้วค่ะนะ งามงาม งามแฮงปุ่นนะ โรยอยู่ขาวๆนี่ปุ่นนะค่ะคุณลูกค่ะ ปุ่นนะ
อืมงามพี่น้อง
มา ปุ่นนะ ขาวจั่วเลย อืม อืม อืม
ไปครับ
สอน
ปลูกไปครับ เลาะไปอีกครับ นี่แม่นดี กินไปแม่นๆครับนี่ เวลาก็เกิดเนาะขาวๆแล้วโอ้
เกิดค่ะลูกคนเรานะน้อง น้องงาม เบิ่งดีๆรถค่ะ เบิ่งดีๆรถค่ะเอ๊ะ หมายถึงว่าไปร้านพี่น้องไปหาเด้อค่ะ เบิ่งดีๆ
อืม
เพราะว่าฝนไหม้เพิ่นก็สิมีแตะนอนจังซี่นะคะ
ไปครับพี่
เนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้เกิดดินบ่หุ่มเพิ่นนะ อืม นี่งามบ่ค่ะพุ่นน่ะ
นี่พี่น้องทำไม
หากเพิ่นซื่อๆแต่ว่าอาจจะมีเนาะหากเพิ่นถือกันนะนี่จ้ะ หากเพิ่นถือดันแต่ว่าเพเด้อเนาะใหม่นะพี่น้อง ออกละ
โอ้เพิ่นเกิดอยู่ไหน
อืม เอาจะเอาจอบเจ้านี่ นี่กัน
อืม
อืมงามอยู่
งามงาม
นะ น่ะโอ้ย
จะนอนงี้กระชะงี้ครับมันนี่ อืม
ค่ะ ดูพี่น้องงามปะ
ครับ นี่พี่น้อง ขาวๆเลย
ขาว คิดว่าเพิ่นต้องออกละ
อืม
เป็นตอเป็นตอไผ่ตอมัน
นี่ทำไมอ่ะ
พี่น้องดูค่ะ
นอนนั่งดิน
หัวจะเตะออกจากกันนอ เขาต้องสังเกตเบื้องก่อก่อน ถ้ามีก่อเขียวแล้วยุ่มมอมันเพิ่นก็ออก อืม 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 มาค่ะ
ครับ
มาขาวจั่วแต่ละนอขาวจั่วพี่น้อง แต่ว่าเป็นหัวตะโป้งอี โป้งมือนี่ตั้น เอาไปต้มไปเติมกัน เสียบ หวานหวาน
อืมใช่ครับพี่น้องเบิ่งอันนี้มีแต่นอนนั่งดินขาวๆอืมต้มแซ่บ
ค่ะ แม่น นี่ก็แม่นแล้วเนี่ย
แต่เรียกว่าแม่นทำไม
พี่น้องสมไอ้สันจะสมบาได้แม่นแล้วเนี่ย เด้เห็นบ่พูดน่ะ
อืม
พูดน่ะบ่ค่ะ อืม
นี่บ่แม่นบ่ดู
แม่นเอากับเบิ้งลำต้นอันนี้เพิ่นดิ มันไปเกิดอยู่มั่วดิ ขาวจั่วใหญ่ๆอ้วนค่ะพูดน่ะ
ขาวจั่ว ต่อเลยเฮ้
รู้สึกว่าแม่นอีกแล้วนี่ เบิ่งค่ะ น่ะเห็นบ่ มาใหม่ยังวะเป็นหัวตะออกอีหลีพุ่นน่ะ
สอง
สองเนาะดูค่ะ อืม น่ะ ปาดเอาไปต้มรสค่ะซ้ำนี่ก็ได้เพิ่นออกมาใหม่ ไม่ต้องยากอันนั้นเลยเพราะว่าจะไปเฮากะเนี่ยกำลังหวาน
อืมหอมหอมเลย
อืม อืม อืมกำลังหวานค่ะ เอาถมไว้พอ
นอนอย่างนี้นอน
อืม ปาดกันเลยเนาะ
เดี๋ยวจุกคาปัด
ว่ามันหางเนาะ
ฮะ อืม
ใหญ่ๆนะ
ไปครับพี่น้องมาทำไมไป
อืม อืม
อืมเห็นบ่
อืมหนึ่งทางนี้ก็ต้องมี สอง
สองหู
ทางนี้ก็ต้องมี เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อสกุลไหนเบิ่ง มาใหม่ก่อนเนาะพี่น้องจ้ะ อืม เป็นยากค่ะนอนไปสัก อันนี้นอกกระสักไง กระจับไง
อืม
อืม มันขาว โอ้ ขาดนิดเดียว
อืม
สอง
ไปทางไหนอีก
เดี๋ยวพี่น้อง
นี่บอกว่าในเกียร์นี่มีครับ
เบิ่งเสือว่ามี เห็นปะ เนี่ย
เดี๋ยวกวนกันนะพี่น้อง เอ้พี่น้องนอนกัน
อืม อืม อืมขาดละ นี่จะค้นเอาแล้วกัน
อืม
มันอยู่ลึก ไม่
เดี๋ยวกวนนะครับพี่น้อง
ออก
นอนอยู่พี่น้อง
อืม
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 ครับพี่น้อง
ใส่แตก
ไปครับเบิ่งครับพี่น้องน้ำอยู่กลางกอผมหมุนเข้าไปได้ ไปครับ
ใช่ไหม
คุณนะ
คนละค่าก้อนนี่
ก่อนนี้ธรรมดา หนึ่ง
มีแต่นอกขาวๆค่ะสอนมือเนี่ย นอกสิแสบ
อืมไป
ค่ะ
นี่
นี่จะไปข้างไหนขนาดนั้นนอกเพิ่น เนาะ ทำไมนี่พูดนะ
หน่อย
นอกงามอยู่ตลอด
เดี๋ยวเปลี่ยนทางครับเอ๊
อืมพี่น้องสอนบ่ค่ะพูดนะ
เป็นนอนดิน
ดู นอนนั่งดินล้วนๆเลยมือเนี่ยพูดนะ อืม
ไปครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง
อืมงามนี่ ห้องนี่นะ
เดี๋ยวไปตะกี้ขึ้น
เห็นไหมพี่น้องเห็นปะ
เริ่มเกิดแล้วครับพี่น้อง
โอ้นี่นี่กับแม่ที่คันบ่แม่ น่ะเห็นปะ สองนอจังวะ อืม สองนออืม ขาทางไหนนอนนี่ นอนนี่ก่อนดิ ไปสิได้
นี่ ฝนก็ตกพี่น้อง
อืม เออ อืม นอนไงเป็นนั่นเป็นวะ อืม
ใหญ่อยู่นี่ นอนหนึ่ง
นอนนี่งามงาม ตาเต้ากับนอนคนละอันเลยพี่น้อง ตาเต้าเนี่ยออกจากแตกออกจากสิเนี่ยค่ะเนี่ยบ้องรู้สึกเอิ้นตาเต้าถ้านอนนี่ต้องออกจากเป็น ออกจากล้ำเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าออกจากมาข้างล่างจากหาก
อืม
อืม นี่นอค่ะ นะ
ไปสอง แม่นบ่เธอ
อืมอะไรเป็นเสีย
แม่นบ่
มันใจหน่อย
นี่ดีอ่ะโอ้ฉันฝีมือแท้วะ
เห็นไหม คุณอ่ะ สองนอ
สามนอจน
สามนอ
โอ้เกิดแท้เกิดว่า
งอเดียวสามนอบ่มีห้างนี่อีกเลย
เดี๋ยวทนนอน
อืม ต้องเอาค่ะ ต้องเอาให้ได้ หนึ่งนอ อืมปาดนอนั่นกับปาดไปไหนดิมันบอกนอนี่ออกก่อน
อืม เลยลงเราดมละ
อืม นอดุมแล้วบ่นอดุมกับเอาน้ำเนี่ย อืม อืม หาน้ำ
อืม
ค่ะ
ไปสามนอครับ
สามนอเลยค่ะ ปิดไว้มันออกหมดเลยนี่โอ้ยตาย
นี่
ปาดเพิ่น
อืมบ่ได้เพิ่นออกสิบ่ได้
มันออกสิหาล้ำเพิ่นเลย
อู้งามนี่น้อยนี่นะนี่
อืม
งามอยู่นี่เชียว คุณ
อืม อืม
น้อยใหญ่พี่น้อง
เห็นแล้วพี่น้อง
ขาวจั่วไป
ขาวจั่วค่ะ
นี่พี่น้อง
พี่น้องอืม
น้องงาม
งามงาม
น้องดินล้วนทำไม โอ้
ขาวจั่วค่ะ
ขาวจั่วครับ ขาวดีเนาะ
ขาวดี
อ่อนนี่ครับพี่น้อง
อ่อนๆ อืม ค่ะ
อ่อนอ่อนเป็นตะอ่อนนี่ อืม
สีเดียวกันหมดค่ะ
อ่อนอ่อนนั่นครับ
มีมดค่ะไปต้ม
ปลูกไป
ไม่ตกขึ้น
โอ้งามดีเนาะก็อยู่ไก่มัว
คุณนะ สองเนาะ เออ นี่อีกครับ
โอ้ หน่อย
นี่คุณ เกิดน้องงาม อืมคุณนะพี่น้อง อืม
นี่พี่น้อง
นอนลงก่อน
สองหน่อย
เอ้ย อืมนอนลงกับขาวจั่วค่ะ
นอนดีนะงาม
อืม อืม ออกสีถูกนอนเนาะ
อืม
อืมดูดับพี่น้อง
อะไร
อืมพี่น้อง
อืม
น้ำใหม่เสริมมือนี้ด้วยค่ะแต่เสบวะค่ะคุณนะ โอ
ไปนอนนั่งดิน้ คิดไว้ว่าต้องซ้ำนี้เนาะ
เพราะว่ารุ่นนี้ก็บ่ได้เนาะเธอเนาะ ว่า
ต้องคิดว่ามันต้องซ้ำนี้ครับ
ต้องว่าคิดว่าซ้ำนี่เด้ ได้กินน้ำไม้แซ่บ อ่ะเห็นบ่พี่น้อง ขาวหมดทุกนอนเนาะเธอเนาะสะอ่อนสะอ่อนนอรุ่นนี้นะเนี่ยท่อกันหมดดีปะ อืม ดูค่ะ ท่อกันดีปะพี่น้องว่ารวมใจกันเกิดมื้อนี้มื้อเดียว พูดอ่ะ
อืม
ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะค่ะจะเสริมกับเสียไว้สนิทเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเสริมและกันในหูดำน้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
รอสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ